อบหรือใช่อ่ะบางทีอะไรคือถูกที่สุดวะเสื้อเวลาตัวที่เราชอบพอเราไปใส่เราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันใช่ว่ะแต่พอเราไปเจออีกตัวหนึ่งที่แบบดูไม่ได้ชอบมากแต่พอเราไปลองแล้วมันผ่องว่ะสุดท้ายแล้วเราจะอยู่กับคนที่ใช่ได้ดีกว่าคนที่ชอบเวลาที่เราเลือกคนที่ใช่ทำให้ชีวิตรู้สึกมั่นคงได้มันคือคนที่ทำให้เราสบายใจแต่ถ้าเราอยู่กับคนที่ชอบมันคือคนที่เราอ่ะถูกใจแต่ความแบบปลอดภัยมันอาจจะไม่ได้ก็เหมือนกับเสื้อนั่นแหละเราชอบแต่สุดท้ายเราใส่แล้วเราไม่สวยเราก็ควรเลือกตัวที่ใช่มากกว่าเสื้อยืดตัวนี้เราชอบมากเลยเราชอบแต่มันไม่สามารถเป็นเสื้อตัวที่ใช่ไปออกงานกับเราได้นะบางทีมันต้องใส่เสื้อตัวที่ใช่ด้วยดูกาลเทศะด้วยอย่างเงี้ยความเหมาะสมว่างั้นเถอะอยากจะใส่เสื้อยืดมากเลยไปกินข้าวกับผู้บริหารอย่างเงี้ยเสื้อยืดมันดูไม่ถูกกาลเทศะหรือเปล่าอย่างเงี้ยชีวิตมันก็คือแบบเนี้ยต้องดูสิ่งที่ใช่กับตัวเองเหมาะสมกับตัวเองต่อให้มึงชอบกินชานมไข่มุกชีวิตมึงก็กินชานมไข่มุกไปตลอดไม่ได้หรอกสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกกินสิ่งที่ใช่อยู่ดีอะสิ่งที่ร่างกายต้องการอะเลือกในสิ่งที่ชอบต่อให้ชานมไข่มุกมันไม่ดีอะกูก็อยากกินอยู่ดีอะสุดท้ายคุณต้องยอมรับผลของมันอยู่ดีนะคุณจะไปโทษคนอื่นโอ้ยรู้อย่างนี้ไม่มีประโยชน์เราต้องเอามันมาก่อนเราถึงจะรู้ว่ามันดีต่อชีวิตหรือเปล่าหรือไปต่อกับชีวิตเราได้ไหมรถติดบนทางด่วนอย่างเงี้ยรู้งี้กูไม่ขึ้นก็ดีมึงอยู่ข้างบนแล้วมึงไม่มีทางรู้ว่าข้างล่างดีหรือไม่ดีนะอยู่ข้างล่างมึงอาจจะเจอรถชนมึงก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้อ่ะสิ่งที่เราเลือกอ่ะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเว้ยรู้งี้เลือกคนที่ใช่ดีกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะการพูดแบบนั้นอ่ะมันไม่มีใครตอบได้หรอกว่าเราควรจะเลือกอันไหนเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามึงควรจะกินอะไรที่ดีต่อชีวิตของมึงเราจะกินอะไรแล้วผลลัพธ์จะเป็นอะไรเข้าไปสันดาปอะไรในร่างกายเราอนุมูลอิสระอะไรออกมาบ้างอย่างเงี้ยชอบหรือใช่ก็แค่ยอมรับพอเราไปกับสิ่งที่ชอบแล้วถึงจุดหนึ่งเราอาจจะแบบพอและคนที่ใช่ก็ได้มันคือชีวิตเรามันต้องเลือกตลอดเวลาอยู่แล้วดังนั้นก็แค่เลือก
ใครที่ชอบเทคนิคจิตวิทยานะคะในการเดินเกมกับคนรักเดินเกมกับเจ้านายลูกน้องหรือว่าคนที่บ้านลูกเราหรือสามีเราอย่างเงี้ยทักเข้ามาหานิกกี้ได้เลยนะคะอย่ารอให้ชีวิตมันพังก่อนอย่ารอให้เรามองไม่เห็นปัญหาแล้วทำให้ปัญหามันใหญ่มากขึ้นทักเข้ามาคุยเพื่อที่จะมองเห็นปัญหาและวิธีการแก้อย่างถูกวิธีเหมาะสมกับเราที่สุดในการที่เราจะดำเนินชีวิตจะลาออกหรือจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะตีลูกหรือไม่ตีจะดุด่ายังไงทำยังไงให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการโดยที่ไม่ทำร้ายคนอื่นทำยังไงให้ชีวิตมันจะดีขึ้นอย่ารอให้ชีวิตมันพังการที่เราแก้ปัญหาคนเดียวหรือการที่เราตัดสินใจคนเดียวบางครั้งมันอาจจะเกิดการผิดพลาดหรือเราจะมีวัคซีนทางความคิดยังไงแก้ปัญหานี้ยังไงที่เหมาะสมที่สุดและดีที่สุดในชีวิตเราดังนั้นเราควรที่จะมีตัวช่วยให้นิกกี้เป็นคนช่วยวิเคราะห์ให้เวลาที่มาคุยกับนิกกี้จะได้เชิงลึกลองอ่านรีวิวดูได้ทุกเคสลึกและคมมากดังนั้น